พอสวัสดีค่ะทุกคน พอเราสวดคาถาเงินล้านเสร็จใช่ไหม ทีนี้เราบอกตัวเองเลยว่าโทรศัพท์นี้มันไม่ใช่โทรศัพท์ธรรมดาแล้วนะ โทรศัพท์นี้จะเป็นโทรศัพท์ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เราจะไม่วางไว้ต่ำๆ เราจะไว้สูงๆ เราจะไม่ให้ใครข้ามนะ โทรศัพท์นี้เป็นแม่เหล็กนะ ดึงดูดเงินให้กับเรานะคะ เหมือนครูเนี่ยก็เคยสังเกตนะ บางทีวางผิดที่ผิดทางลูกข้ามก็มี จากอุตส่าห์เราอุตส่าห์สวดมนต์ภาวนา มันก็กลายเป็นแบบมันไม่เฮงไม่เฮงได้นะทุกคน เราต้องเข้าใจพลังงานด้วยนะ เรื่องกับของต่ำด้วยอะไรเงี้ยนะทุกคน ทีนี้ <coughs> พอสวดพระคาถาเงินล้านแบบนี้ใช่ไหม ฝึกให้ได้วันละ9จบ หลวงพ่อท่านสอนว่าให้เราฝึกสวดวันละ9จบ เราไปศึกษามาหมดแล้วเนาะ เรานอกจากเรียนกับแม่ครูลุงเนาะ แต่เราให้วิธีเคล็ดลับในการสวดพระคาถาเงินล้านโดยตรงที่เราไปเรียนรู้มาแล้วเราใช้ แล้วมันเกิดผลลัพธ์นะ แล้วก็นับเงินที่มีเนี่ย แล้วเอาใส่กระเป๋าที่คุณค้าขายในบัญชีก็เหมือนกัน ในสมุดบัญชีคุณต้องเขียนนะ คุณต้องเขียนว่าคุณต้องการเงินเข้าเท่าไหร่อะที่แรกใช่ไหม ครูบอกว่าคุณต้องการเงินแค่เข้า 5,000 ใช่ไหม ทีนี้ครูต้องการ 11,000 อ่ะเราก็เขียนแล้วก็ใช้กฎแรงดูด แล้วก็เอาไปดูก่อนนอนเนาะว่าเงินจะเข้าเท่านี้นะในธนาคารอ่ะเขาดูด้วยนะ บางคนก็เปิดดูเราก็เล่าให้เขาฟังเลยแหละ ว่าเรามีเป้าหมายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วทีนี้ เวลาเราเข้าไปที่ธนาคารนะ เราก็แบ่งบุญให้เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นด้วยนะ ว่าเราต้องการให้เงินเข้าเท่านี้นะ วันละเท่านี้นะแล้วก็รู้สึกว่าเงินมันจะเข้าเท่านี้จริงๆ โปรแกรมจิตนะ เช้ากลางวันเย็นนะ ไม่ต้องพอก่อนจะนอนเนี่ย ก็นั่งสมาธิเหมือนกันนะ ก็ขอบคุณบอกรักตัวเองเหมือนกันนะ อยู่กับเป้าหมายตัวเอง แล้วกฎแรงดึงดูดอะหรือการสวดมนต์ก็แล้วแต่จะทำงานเงินมันจะมาไวมากกว่าที่ขอ เหมือนคุณอยากได้เงินล้านคุณก็อยากได้เงินล้านใช่ไหมเนี่ยคุณมีสลิปเงิน1 ล้านบาทคุณก็ไม่เคยได้ใส่ใจดูเท่าไหร่นะ ทีนี้ไม่เอาแล้วอะดูก่อน ดูรูปเงินก่อน